ตะกรุดเงินเก่า เก่าจริง เก่าจัดเลย ตะกรุดพวกนี้อายุเป็นร้อยปีนะครับ อายุเป็นร้อยปี ดูเชือกสิเส้นเล็กๆ เป็นเชือกป่าน ตะกันของเนื้อเงินนี่ เป็นหนาเป็นชั้นเลยครับ ถ้าเป็นเงินยังไม่นานเท่าไหร่ก็ตะกันก็จะบางๆ พวกนี้ตะกันมันสะสมนะครับ สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี ห้าสิบปี ร้อยปี มันก็จะหนาต่างกันไป ถ้าเป็นตะกรุดที่ไม่ได้ใช้นะ เก่าๆเลย ม้วนประมาณหกรอบ แน่นๆ หกรอบแน่นๆ มีรอยจานทั้งดอกครับ จานทั้งดอก เชือกป่านเส้นเล็กๆ อื้อหือ สวยมากๆ